สวัสดีกับผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับรายการเล่นก่อนส่งนะครับ เป็นรายการใหม่ที่ว่าจะทำคลิปรีวิวสินค้าก่อนส่งให้ที่ลูกค้าของทางเพจ G-Toy นะฮะ ก็เป็นรายการรูปแบบใหม่ที่ผมคิดค้นขึ้นมาเมื่อตะกี้นี่เลยนะฮะ ก็อยาก จะ ทำคลิปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เป็น ประดุจว่าคลิป test ก่อนส่งให้ลูกค้าแล้วกันนะครับ ก็ วันนี้ก็มีพวกตลับริวคินะครับ จากซีรีส์ริวคิประมาณ 8 ตัวนะครับ มี ริวคิฮะ มีริวคิ มีซิเซอร์ครับ นั่นนะครับ มีไนท์ นะครับ มีเอ็มเพลอร์ มีไนท์ร่างสวาย มีโอจาครับ โอจา มีเวอร์เด้ อันนี้งานจีนนะ เวอร์เด้ ไม่ใช่ DX แล้วก็โซดานะครับ ส่วนแฟ้มตัวนี้เดี๋ยวจะไปดูท้ายคลิปนะครับ เป็นการ์ดในริวคิเกือบทั้งหมดนะฮะ ที่ผมได้เก็บมาเป็นการ์ดงานจีนนะ ไม่ได้งาน DX นะครับ ก็ วันนี้จะมา บอกจุดตำหนิของตลับ นะครับ ก็ว่ามีตรงไหนบ้างนะฮะ ริวคิเริ่มจากริวคิก่อนเลย ถือว่าสวยนะครับ ตำหนิรอยแทบไม่มีเลยนะฮะ เห็นนะครับ ต่อไปซิเซอร์ครับซิเซอร์ นี่ตลับสวยๆก่อนนะฮะ นะครับ ทุกตลับนี่มีการ์ดทั้งหมดเลยนะฮะ มีการ์ด ใช่ของมันบ้าง ไม่ใช่ของมันบ้างนะ ผมก็ไม่แน่ใจ ผมก็ลืมแล้ว นะครับ โอจาครับ มีรอยบ้างนิดหน่อยฮะ เล็กน้อย ต้องขออภัยนะฮะ ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับ โซดาครับ นี่ ก็มีรอยตามสภาพนะครับ เอ็มเพลอร์ นะถือว่าใช้ได้ครับ แต่ว่าตำหนิตัวนี้นะฮะ มันจะเปิดไม่ได้เพราะ มีตำหนิกาวนะครับ เขาปิดไว้ตรงเนี้ย มันเปิดออกไม่ได้นะฮะ มันเปิดไม่ได้ อย่างง้างนะครับลูกค้า <laughs> เดี๋ยวมันจะหัก ตลับไหนครับ มีรอย พอสมควรนะตัวตลับนี้ ต่อมาตลับไหนครับเซอร์ไว อันนี้ก็จะแบบตำหนิที่ว่ามันง้างง่ายหน่อยไปหน่อยนะฮะ เนี่ยแงบหลุดแล้วนะ <laughs> ครับ ก็ตามสภาพนะครับ ก็ตลับสวยๆ เล็กน้อย มีรอยถลอกเล็กน้อยฮะ ส่วนตลับนี้ตลับจีนนะครับ ตลับเวอร์เด้ นะครับ สวยนะครับ สวยเหมือนกันนะ แต่ว่ามันจะ ง้างง่ายไปหน่อยนะครับ ไม่เหมือนของ DX นะครับ ตำหนิ มันดูว่าจีนหรือไม่จีนดูยังไงนะครับ นี่ ดูตรงแง่งตรงนี้นะครับ นี่แง่งอันนี้มันจะสั้นกว่านะฮะอันนี้มันจะยาว นะครับ ก็ บอกตำหนิและรายละเอียดไปหมดแล้วนะครับสำหรับตลับ 8 ตลับ อ่ะรีวิวต่อไปเป็นรีวิวที่ว่า ลองเล่นกับเข็มขัดนะครับ <laughs> คลิปแรกนี่อาจจะตะกุกตะกักสักเล็กน้อยนะ <laughs> โอเคครับ เรามาเริ่มจากตลับริวคิก่อนเลยนะฮะ ผมเปิดสวิตช์ก่อนนะครับ อันนี้ต้องขอบคุณพี่ท่านหนึ่งนะฮะใน Facebook นะครับที่ว่าผมซื้อแต่ว่าเขาส่งมาให้ก่อนจะจ่ายตังค์นะครับต้องขอบคุณพี่เขามากเลยนะครับ ให้มาลองเล่นกันก่อนนะครับโอเคครับริวคิครับ ระบบปกติถ้าสนใจก็ทักมาได้นะฮะ นะครับดึงการ์ดครับผม ระบบปกติครับ ริวคิ Emperor ครับ แปลงร่าง <laughs> โอ้ถือว่า จ้าบมาก จ้าบจริงๆฮะ ถ้ามี13ตลับนี่ก็ถือว่าสุดยอดมากครับผม มันเท่นะผมชอบมากเลย โซดาครับ ดึงการ์ดดึงการ์ด ดึงการ์ดโชว์ นะครับ นี่การ์ดของมันเองนะฮะผมไม่อยากเปิดอันนั้นของมันนะผมเป็นคนที่ว่าไม่ชอบง้างอันนี้ออกมาเพราะมันหลวมไหมมันหลวมมากเลย ง้างบ่อยๆแล้วมันจะหลวมครับโอจาครับโอจา เฮนชิน โอเคถือว่า แจ๋วไปเลยฮะ โอ้โห ซิเซอร์ครับซิเซอร์ ปูของเราที่โดนแดก เป็นตัวที่ผมชอบอีกตัวหนึ่งเลยนะตัวนี้ ชอบมาก แต่เสียดายมาแค่2ตอน <laughs> แล้วก็โดนแดก <laughs> โอเคครับ เบอร์เด้กิ้งก่านะครับกิ้งก่า นี่จะฝืนหน่อยนะเพราะว่าตลับมันไม่ใช่ไซส์ของ DX นะครับ แต่ก็ใส่ได้กับ Legend นะฮะ Legend แล้วก็ DX ก็สามารถใส่ตลับ G ได้นะครับมันขนาดเท่ากันแต่ว่ามันจะฝืดหน่อยดูใส่ ฝืดมากเลยนะ มันแน่นแน่นมากเลยอะ แน่นมากแน่นมาก ต่อไป ตลับ Night Survive นะครับ เนี่ยมันจะลื่นมากเลยเห็นไหมลื่นมากเลย นะฮะ ถ้าเทียบกับตลับนี้เมื่อกี้ กลับมาตลับนี้นะฮะ มันจะฝืดนะครับมันจะฝืดมากเลยกว่าจะเข้าได้นะฮะมันก็ยุ่งยากสักนิดนึง นะครับต่อไปตลับไนท์สุดท้ายครับ แปลงร่าง นี่ ดึงการ์ดโชว์สักหนึ่งทีนะครับ ไม่ใช่การ์ดของมันนะฮะตัวนี้เพราะว่าผมไม่ค่อยมีนะฮะ ใส่ก่อนเก็บ โอเค เรียบร้อยครับเดี๋ยวไปดูเจ้าแฟ้มตัวนี้กันว่ามีอะไรบ้างนะฮะ ก็ ไปกันเลย อ่ะก็กลับมากับเจ้าแฟ้มตัวนี้นะครับ เจ้าแฟ้มตัวนี้ก็จะมีการ์ดของริวคิ งานจีนนะย้ำว่างานจีน แทบเกือบทุกใบรู้สึกว่าจะขาดใบหนึ่งมั้งถ้า ไรเดอร์หลักนะไรเดอร์หลัก13ตัวน่าจะขาดใบเดียว ใช่ใช่ขาดใบเดียวฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าขาดใบอะไรนะครับ ก็เปิดมาครับหน้าแรกอันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ผมใส่เข้ามาเพราะมันเว้นช่องหนึ่งมันไม่สวยก็เลยหาการ์ดมาใส่ นะครับเป็นร่างริวคิ blank นะครับ blank form นะครับก็จะมีการ์ด seal contract แล้วก็ ซอสเวน ที่โคตรจะบางเปราะบางมากเปิดมาหน้าต่อไปครับจะเป็นการ์ดของริวคิ นะครับมีท่าไม้ตายมังกรดาบแล้วก็สไตรเวนหัวมังกรฮะแล้วก็หน้าต่อไปก็เป็นริวคิ อยู่เหมือนเดิมนะฮะแต่ว่า การ์ดจะเป็นเซอร์ไวนะครับแต่ข้างหลังนี่จะมีใบหนึ่งมาหลุดมานะฮะการ์ดเวน นะครับนี่จะเป็นของริวคิเซอร์ไวนะครับ ใบนี้ผมไม่แน่ใจว่า มันใช้เพราะมันในซีรีส์มันใช้ใบนี้ใช่ไหมมันถึงเป็นใบนี้ผมไม่รู้ว่าในนี้ในของริวคิมันจะมีหรือเปล่า นะครับผมก็เลยใส่มาให้นะครับเพราะในซีรีส์มันใช้นะครับผมก็เลยใส่มานะครับกลับไปเป็นของไนท์นะครับ ไนท์นะครับไนท์ หน้าต่อไปก็จะเป็นไนท์เซอร์ไว นะครับ ย้ำว่างานจีนนะครับเป็นการ์ดจีนที่ว่าเขาขายตามหน้าโรงเรียนเมื่อก่อนนะฮะเมื่อก่อนตอนเด็กๆนะครับต่อไปก็เป็นพวก การ์ดของเซอร์ไวไนท์นะครับไนท์เซอร์ไวอยู่ นะครับบลัสเวน นะต่อไปเป็นพี่ปูของเราที่ผมชอบมากเลยผมชอบมากเลยนะชอบตัวมันอะในซีรีส์อะ แต่ว่า ตายซะก่อน <laughs> นะเดี๋ยวรู้สึกว่าผมมี soft เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่ะกลับมากับ soft ครับเมื่อกี้ไปหา soft มานี่เจอ soft 3.5 นิ้วฮะ นี่ผมเทพชอบมากเลยมันเป็นก้ามปูไหมในซีรีส์เป็นก้ามปูเนาะ นอกเรื่องสักนิดหนึ่ง <laughs> นะก็หัวมันดูเท่มากเลยอ่ะผมชอบดีไซน์เขามากเลยนะ ดูดิมันเท่มากเลยอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบนะชอบมากเหมือนกัน คือไรอา กระเบน แต่ว่า ก็ตายเหมือนกันฮะ ไม่น่าตายเลยแล้วเท่มากเลยผมชอบมากเลยอ่ะมันดูสไตล์คล้ายๆกันเห็นไหม นะดูหน้ามันโคตรเท่เลยอ่ะสองตัวเนี้ย <laughs> กลับมาที่เรื่องแฟ้มของเรานะครับเก็บอันนี้เก็บอันนี้เก็บ ครับต่อไปเป็นโซดาครับผมโซดาเรื่องการ์ดโซดานะครับก็เท่เหมือนกันนะตัวนี้เพราะว่าการ์ดเนี่ยมันจะบอกตำแหน่งว่า มันคือส่วนไหนของตัว เมนูกิก้านะครับ ในนี้การ์ดนี้ไม่เคยใช้นะสองใบนี้รู้สึกว่าไม่เคยใช้ในซีรีส์ นะครับเป็นสไตรเวนกับการ์ดเวนนะฮะ ต่อไปเป็นโอจาครับผมโอจา ที่ว่ายังไม่รวมร่างนะฮะก็จะมีทางไปตายมีเวโนสเนเกอร์ ซอสเวนแล้วก็ยูไนเวนนะฮะ ต่อไปเป็นร่างรวมครับก็จะมีFinal Went แล้วก็ Genocider แล้วก็ Contract 2ใบผมใส่มาให้เพราะว่า ในซีรีส์มันมีเนาะ2ใบนะผมก็เลยใส่มา ต่อไปเป็นไรอาครับผมไรอาก็จะมีการ์ด4ใบEvil Driver Swing Wen แล้วก็ Copy Wen นะฮะ ต่อไปครับผมเป็น Rider ไกครับแรดของเรานั่นเองก็เท่เหมือนกันนะตัวนี้ก็เท่เหมือนกันนะ ถ้าไม่ตายอยู่ตรงไอ้ที่ว่าใส่การ์ดอยู่ตรงไหล่อะไหล่ซ้ายอะโคตรเท่เลย นะครับเป็นการ์ด Confine เป็นการ์ดแก้อันนั้นนะฮะ ที่ว่าไรเดอร์ ยกเลิกการใช้การ์ดเองของอีกฝ่ายได้นะครับ เท่มากเลยต่อไปเป็นไทเกอร์นะฮะ ไทเกอร์จะมี Freeze Went นะครับแล้วก็อีกใบหนึ่ง Return Went ใบนี้เป็นการ์ดแก้ Confine เมื่อตะกี้นะครับเป็นการ์ดแก้ที่ว่า สามารถเรียกคืนการ์ดที่ว่าโดนทำลายไปได้นะครับ Return Went ในซีรีส์ไม่ได้ใช้นะครับก็อธิบายเพิ่มเติมนะฮะ นะครับการ์ดใบนี้ที่ว่าขาดไม่ครบนะครับเป็นการ์ด ผมว่าจะใส่เนี่ยไอ้ Spin Went อะของ Emperor อะEmperor มี3ใบนะครับมี Final แล้วก็ Advent แล้วก็ Spin Went นะฮะ ต่อไปเป็น Verde ครับผม Verde มี Final Went แล้วก็ Bio Giza นะครับ แล้วก็ Ho Went Clear Went การ์ดโกงมากตัวนี้ แล้วก็ Copy Went ไม่รู้ว่า เขาเรียกว่าอะไรนะใน CSM อ่ะมันมีมาให้ไหมแต่ว่า ในซีรีส์มันใช้นะผมก็เลยเอามาใส่เท่ๆนะครับต่อไปเป็นฟาร์มครับผมฟาร์ม นะครับหงขาวนะครับ การ์ดเว้นอยู่นี่นะการ์ดเว้นเดี๋ยวคิดว่าลืม <laughs> ต่อไปเป็นริวงะนะครับริวงะมีการ์ดครบ นะจบที่การ์ดเว้น นะครับไปเลยครับต่อไปนะโอดินนะ โอดินจะมี อันนี้ก็โกงกันนะดูขอบทองคนเดียวนะผมว่ามันก็ดูพลัง Final Went มันดิพลัง10,000อ่ะไม่มีใครเทียบมันได้อ่ะ <laughs> ขนาดริวคิร่างเซอร์ไวรู้สึกจะแค่ 9,000 มั้งถ้าจำไม่ผิดใช่ไหมเนี่ยมันแค่ 9,000 เองอ่ะพลังของริวคิอ่ะเต็มเหมือนกันนะแต่ 9,000 อ่ะดูมันเต็มแต่10,000โคตรขี้โกงฮะ โอ้โหแล้วมีAdvent ครับเป็นโกฟินิกนะครับมันคือฟินิกนะฮะมันไม่ใช่หงทองนะฮะมันตอนแรกเรียกว่าหงทองแล้วตอนนี้มันคือฟินิก นะฮะต่อไป Sword Went ครับแล้วก็การ์ดโกงฮะ Time Went แล้วก็การ์ดเวนฮะแล้วก็เซอร์ไวที่ในเรื่องในซีรีส์ไม่เคยใช้เลยไม่โผล่ในแต่ไปโผล่ในGO นะครับ GO ต่อไปเป็นของAlternative Rider นอกระบบนะฮะแต่ว่าการ์ดมันหายากมากเลยผมได้มาแค่ใบเดียวเองเนี่ยได้ซอสเว้นมาใบเดียวเอง ก็ต่อไปก็ไม่มีอะไรละก็เป็นการ์ดที่ว่ามันวิ่งวิ่งวับๆเนี่ยผมก็เก็บใส่ไว้แล้วก็การ์ดแบบในซีรีส์ที่ว่าเป็นภาษาอังกฤษอะไรประมาณนี้นะ ก็ไม่มีอะไรแล้วหมดแล้วนะครับ หมดแล้ว สิ่งต่อไปที่ลูกค้าจะได้ที่ว่า ได้โพสต์ลงไปในกลุ่ม นั่นก็คือจะได้การ์ดริวคิ เวอร์ชันอิงหรือภาษาอังกฤษนะครับ ไปประมาณ 200 กว่าใบนะครับ ก็คุ้มๆไปเลยครับ ชุดนี้ก็ รีบใช้ตังค์ด้วย <laughs> โอเคครับ ต้องขอขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังรับทุกอย่างนะฮะในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพจด้วยนะฮะ เดี๋ยวไม่แน่อาจจะมี YouTube ฮะอาจจะให้ทุกคนได้ติดตามกัน อาจจะนะอาจจะหรือไม่ก็ลงในเพจได้เลยครับ ก็ช่วยกันกด ถูกใจเพจด้วยนะฮะ ถ้ามีอะไรคืบหน้าจะมารีวิวให้ดูอีก นะครับ นี่ก็เป็น EP แรกที่ผมได้เริ่มคิดทำแล้วก็ทำสดตรงนี้เลย นะฮะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ คอยซื้อของจากเพจผมนะ ถึงราคามันจะถูกบ้างแพงบ้างก็ตามนั้นแหละครับ <laughs> โอเคครับผมก็สำหรับรายการ เล่นก่อนส่งวันนี้ก็ขอจบไปเป็นที่เรียบร้อยครับผม ก็บ๊ายบายครับผมไว้เจอคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย